อ่า
อ่ะ
ตัวเองไม่ต้องเขียนเพื่อนมันมันสั่น
อะไร เอายังอ่ะลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหมู
เอาละ
อันนี้อะไร
ใช่
เส้นใหญ่
ดูเส้นเนี่ยเล็กๆไง
เส้นใหญ่
อ่ะ
โทษโทษนี่นี่เห็นปะ
อ่ะ
เออเส้นใหญ่ อันนั้นนะอันนี้เนื้อ
เนื้อ
อันนี้เนื้ออันนี้หมู
อืม
มา ดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหน
อืม
เล็กกว่า
ใช้ได้
ซุปเนื้อก็อร่อยแล้ว
ใช้ได้ ใช้ได้แต่ขอปรุงหน่อย
เอออันนี้ไม่ไม่ขี้เหนียวผักชี
อืม
เนื้อเป็นชิ้นด้วยนะ นี่
อืมชิ้นเบ้อเร่อเลย
เนื้อชิ้น
เขามีน้ำจิ้มลูกชิ้นด้วย
อันนี้อันนี้
มีไม้จิ้มฟันปะ
มีไม้จิ้มฟันให้ด้วยร้านนี้
มี มีนี่นะ
รีวิวอะไรรีวิวไอ้มึงลาดไปไหนเนี่ย
น้ำจิ้มลูกชิ้น เป็นโถเลย ใช่น้ำจิ้มลูกชิ้นใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ว่าใครเอาใส่อันนี้นะ
อ่าวไปก่อนเนี่ย
ออกไม่มี
ฮะ
เฮ้ย
อ่ะลองจิ้มอ่ะลองลองลองเลย
เฮ้ยเราออกทีวีอยู่นะ
อ่ะลองดูอ่ะ
พอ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 
นี่อาร์ตเมืองโอ่งออนทีวีนะ
อ่ะลองดูซอสลองดู
ใช่
เหมือนแต่ก๋วยเตี๋ยวว่ะ
ใช่เหรอ พี่ครับ ไอ้ไอ้น้ำจิ้มที่ใส่จิ้มลูกชิ้นหรือว่าใส่ก๋วยเตี๋ยว ได้ได้หมดได้หมด
อ๋อ
มันไม่ออกเค็มๆมันไม่ออกหวาน
ใส่อย่างนี้ใช่ไหมพี่
มันจะออกเค็ม
เออมันออกเค็ม
หน่อยนึงก่อนแล้วกัน
ๆเป็นน้ำที่พี่เขาปรุงมาแล้วนะ เนี่ย
แต่น้ำแต่น้ำซุปพี่เขาก็อร่อยอยู่แล้ว
ๆอืม
อืมมันเป็นสีอย่างเงี้ย
อืม
คล้ายๆน้ำจิ้มลูกชิ้นอ่ะ
เออว่ะ
มันใส่แล้วอร่อยนะ
นะ
ใส่แล้วอร่อยใส่แล้วโอเค
ชิมลูกชิ้นหมูหน่อย อืม ชิ้นอร่อยเลยนุ่ม
อืม
อืม
ชิ้นนุ่มมากไม่กรอบ
อืมใช่ไม่กรอบนุ่ม
ของดีนะ
เป็นลูกชิ้นที่นุ่มเหมือน
อืม
เหมือนแป้งน้อยอ่ะ
อืม
เนาะ
ชิมชิมเนื้อดิ
อือหือ
ก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่มี ไม่มีเนื้อหมูไม่มีอะไรนะแค่ลูกชิ้นอย่างเดียว
อืม
อืมแต่พี่อาร์ตมีเนื้อ
หนึ่ง
บอกว่าลูกชิ้นเนื้อบอกว่าลูกชิ้นเนื้ออร่อยกว่า ถ้าใครกินเนื้อแล้วสั่งหมูถือว่าพลาด นะ
เก้า
ร้านนี้นะ
มีลูกชิ้นเก้าลูก
ถูกนะราคากับราคาเท่านี้
อืม
ห้าสี่สิบบาทไม่แพง
ลูกชิ้นเนื้ออร่อยเหรอ
อร่อยมาก
อร่อย
เนื้อสดอย่างนุ่ม ยอดอ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
เออลูกชิ้นเนื้ออร่อยมาก
ถึงว่าแล้วเพราะปกติลำปางนี่วันอาทิตย์นี้คนเงียบ แต่คน คนเหมือนคนทั้งเมืองมาอยู่ร้านนี้หมดเลย
<laughs>
เอาเต็มก็เต็มก็ปิดละ
คนเยอะจริง คนเยอะมากอ่ะ
อ่ามันมันดับหน้าจอ
โอเคไม่เป็นไร
คนเยอะมาก อัดอยู่ใช่ไหม
อร่อยว่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เหมือนเขาขายลูกชิ้นต่างหาก
อะไร อืม ร้านอะไร ไม่มีชื่อที
ช่วยอยู่ข้างหน้า
อยู่ตรงวัด
ถามเขาว่าเขามาสัมภาษณ์ดิ
เดี๋ยวไม่ต้องหาเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีแล้วกันว่าอยู่วัดตรงวัดอะไร อ๋อวัดน้ำล้อม
ฮะ ควรพลาดไหมถ้ามาลำปางเนี่ย
ไม่ควรพลาดเลยร้านนั้นอร่อยมาก
ไม่ควรพลาด
อยู่เปิ้ล มันเป็นลูกชิ้นที่อร่อยมาก
ให้เยอะด้วย
อืม
ขนาดกินข้าวแกงมาแล้วเนี่ย
อืม
ยังต้องจัด
เมื่อกี้ขนาดไปจัดร้านปักแถมแล้วนะ อร่อยอ่ะ อืมคุณดูเลย ลูกชิ้นลูกเบลเลอร์เลย เก้าลูกอ่ะ
ถ้านี่ดับไม่เป็นไรใช่ป่ะมันก็ยังเดิน
แล้วเป็นน้ำชาเนี่ยจะ work
อืม แต่ลูกชิ้นอร่อย เดี๋ยวร้านต่อไปของหวานมั่ง
ผมว่า
อาซออาซอเซียนแล้วอาซอ เซียน
coffee break นะครับเดี๋ยวต้องให้
อาซอเซียนเค้กมากตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวค่อยพาไป กินก่อน
ไปไป